อัปเดตสวนเมเปิ้ลในช่วงต้นเดือนกันยายน เราก็มีสิ่งใหม่ๆ มานำเสนอให้กับนักท่องเที่ยวอีกแล้วค่ะ ปีนี้เองนะคะ ฝนก็ค่อนข้างที่จะมากจริง ๆ ค่ะทำให้เริ่มทำแปลงปลูกได้ช้าลงนะคะ และไฮไลท์ของปีนี้เองเนี่ยก็ไม่ได้มีเพียงแค่ดอกไม้ที่ปลูกลงดินนะคะ ทางสวนเมเปิ้ลเองเนี่ยก็ยังมีการปลูกดอกไม้ในแนวตั้งหลายจุดค่ะ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เพลิดเพลินกับการถ่ายรูปนะคะ และมาที่เราก็ไม่ได้มีเพียงแค่สวนดอกไม้นะคะ เรามีบริการบุฟเฟ่ลำไยให้ด้วยค่ะ ซึ่งบริการนี้นะคะอยู่ในค่าเข้าชมสวนแล้วค่ะ ปีนี้นะคะเราได้ย้ายจุดบริการบุฟเฟ่ลำไยเข้ามาด้านในสวนนะคะ ไม่ได้อยู่ติดทางเดินเหมือนปีก่อนๆค่ะ และทางเดินเฉพาะล่องสวนเองนะคะ เราก็ได้มีการปูอิฐมอญเพื่อลดความเฉอะแฉะในการเดินค่ะ ความสวยงามภายในสวนเนี่ยเราก็ยังให้ความใส่ใจนะคะ เพราะในสวนลำไยเนี่ยจะเป็นสถานที่เอาไว้คลายร้อน เอาไว้พักผ่อนเราก็มีการเก็บกวาดใบไม้ปูหญ้าเพิ่มในสวนที่หญ้าตายไปนะคะ เพื่อให้เกิดความผ่อนคลาย ความสบายตา จะได้เกิดความสบายใจในช่วงที่มาพักผ่อนที่เราค่ะ ในโซนบ้านสัตว์เลี้ยงเองเนี่ยเหล่าบรรดาสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็ยังอยู่กันครบทุกแก๊งเลยค่ะอ้วนและสมบูรณ์กันมากๆเลยค่ะ นกแก้วก็มีบินออกกำลังกายทุกเช้าเลยค่ะห่านไก่กระต่ายนะคะ ก็มีพื้นที่ได้เดินและวิ่งเล่น ส่วนแพะของพวกเราเนี่ยตอนนี้มีเพิ่มเป็น 4 ตัวแล้วค่ะ ดูจากขนาดในตอนนี้แล้วนะคะ ก็อยู่กันแบบสมบูรณ์พูนสุขมากๆค่ะ ส่วนซุ้มทางเดินตรงกลางนะคะ ปีนี้เราปลูกเป็นม่านบาหลีค่ะ ไม่ได้ปลูกฟักแฟงแตงน้ำเต้าแล้วนะคะ ก็ยินดีที่จะต้อนรับจอมขมังเวททุกๆท่านแล้วค่ะ ซึ่งปีนี้เองนะคะ เราก็กำลังปรับปรุงบริเวณทางเข้าสวนเพื่อให้ง่าย สะดวกคล่องตัวยิ่งขึ้นนะคะ แล้วจะมาอัปเดตภายในสวนให้ชมกันอีกนะคะ ซึ่งเราก็ยังมีโซนใหม่เพิ่มขึ้นมาแบบที่ยังไม่ได้เปิดตัวอีกถึง 2 โซนเลยนะคะสวนเมเปิลตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ จะเปิดให้เข้าชมวันที่ 4 ธันวาคมนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราสวนเมเปิลด้วยค่ะ